อ่าสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The First Gamer นะครับ ศูนย์สี่ ด้วย เอ๊ะเอ๊ะนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนสร้างเอ่อเครื่องยิงไฟนะครับ แบบเออ Pao gamer สองสามหนึ่งศูนย์ นะครับ <coughs> โอ้ยใครนินทาวะอ่าช่างมันเถอะครับ ก็อ่าเราเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็เลยใช้วิธีเดียวกันนะครับ มาเออเผื่อใครไม่รู้จัก Pao gamer สองสามศูนย์ก็เลยแบบมาทำในช่องนี้ดูนะครับ ซึ่งเออเราจะทดลองกันครับ เปิดสวิตช์โอ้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 ครับ ใช่แล้วครับ <laughs> เกิดการอ่านกระตุกได้ เดี๋ยวขออภัยเก่งอยู่ครับ ยังไม่หมดครับ โคตรเยอะเลยล่ะครับ อะ มันแบบโอเคหมดแล้วนะครับ ถ้าเราบินตามไปเนี่ยนะครับ ยังไม่มีที่สิ้นสุดครับ มันจะไปเรื่อยๆเลยครับ โอ้โหครับ ยังยังไม่หมดนะครับ มันจะไปอีกเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับครึ่งครึ่งยิงแบบสุดแมปได้นะครับ ซึ่งวิธีการสร้างนะครับ ให้เราเอาอะไรก็ได้นะครับบล็อกที่กันไฟนะครับ วางสามคูณสามนะครับสามนี้สามบล็อกแล้วก็มาอย่างนี้ เป็นเก้าบล็อกอย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้ใช่ไหมเออจากนั้นก็วางตรงไหนตรงใดตรงหนึ่งนะครับ วางไว้ข้างๆครับ จากนั้นให้หันมาด้านนี้นะครับ แล้วก็วางเอ่อ dispenser นะครับ วางไป เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เห็นนะวางแบบให้เออให้เห็นแบบนี้นะครับ ให้เป็นหน้าต่างมันนะครับ จากนั้นให้เราวางเอ่อ redstone comparator อะไรเนี่ยนะครับ วางในบล็อกตรงนี้ นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้วาง redstone นะครับล้อมรอบตรงนี้นะครับ กดย่อด้วยนะครับ แล้วก็วาง โอเค จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ไอตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็วางเลเวอร์นะครับ จากนั้นนะครับให้เราหาอะไรก็ได้นะครับมาใส่นะครับ แต่ผมเอาเป็นเครื่องยิงไฟก็ต้องเอาไอ้นี่ละไฟเขตนะครับ ไฟแคฟเคอะไรเนี่ยนะครับ เอาเนี่ยแหละครับ เพราะว่าสอนสร้างเครื่องยิงไฟนะครับ ซึ่งเป็นอะไรแบบคือแบบมันโหดไงครับ ก็คือพอได้งี้นะครับทดลองเครื่องครับกดครับ มันก็จะยิงไปงี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราวิ่งตามมันยังไงก็ไม่ทันครับ เพราะว่าผมลองแล้วนะครับ วิ่งตามไม่ทันนะครับ โคตรแรงอะ่ะ ต้องแบบ